อยู่ข้างหลัง
ว่าอะไรนะเมื่อกี้ เราโดนรัดคอ
เห็นไหมครับติดกาวไว้อย่างนี้ก่อนนะติดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาผ้าคลุมที่โจมาดูนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวบอกมันหลวมอีกเห็นไหมนี่ตัวดึง
ผมครับ
นะครับ
ผมทำตามอาจารย์อยู่นะแต่เสร็จผมชอบเข้าในร่องเนี้ย
นะครับมันต้องดึงให้แน่นเนี่ยเห็นไหม
เวลาแกออกนะ ครับ
นั่น ล็อกไว้
อืม
ล็อกปุ๊บแล้วพับตรงนี้ลงมา
สองล็อก อ๋อ
ผมมันจะไม่เข้าเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวพี่ไปดูฝั่งโน้นบังกล้องเขานี่ของใครเลย
อ๋อ
ของใครครับ
ของผมครับลองได้เลยยัง
โอเคได้เลยของแรง นะครับอันนี้ลูกค้ามาเสียดายทรงผมมากเลยนะเอายังครับ
น่ะ
เริ่มนะครับ
ต้องนั่งตรงๆกันเลย
นี่คือทรงนักเรียนมาตรฐานนะครับทรงนักเรียนมาตรฐานนะครับ โดยการใช้หวีใหญ่หวีเล็ก นะครับกับปัตเตอร์เลียนด้วยนะ ครับที่อาจารย์หลักอาจารย์ใช้ทั่วไปนะครับฐานทรงนักเรียนนะครับอาจารย์ใช้5ตำแหน่ง แต่มี3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1นะครับกำหนดความสูงของขอบทรงด้านข้างเนี่ยคืออยู่ตรง ขมับหรือว่า
เหลี่ยมครับ
แย่ง
เหลี่ยมเนี่ยตรงแง่งนี้นะครับความสูงด้านข้าง นะครับด้านหลังบนหูเขาเรียกว่าเหลี่ยม เหลี่ยมกระโหลกตรงเนี้ยตรงเหลี่ยมหรือว่าลูกแก้วตรงเนี้ยเหลี่ยม
ตรงนี้ใช้จุดเถิกไหมอาจารย์
ใช่ครับจุดเถิกมหาเหลี่ยมนะครับแล้วด้านหลังคือ
ใช่
ต่ำกว่ามงกุฎประมาณ1นิ้วมงกุฎอยู่นี่ใช่ไหมครับต่ำลงประมาณนิ้วหนึ่ง
หนึ่งนิ้ว
เมื่อก่อนบอกว่าเอาขวัญเป็นเกณฑ์ใช่ไหมขวัญบางคนอยู่นี่ก็มี
ครับ
อันนี้ขวัญเป็นเกณฑ์ได้อยู่หัวเนี้ยเห็นขวัญไหมเนี่ย ประมาณเนี้ยฝั่งนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมเหมือนกัน
เออขวานมา
ซ้ายแล้วก็จุดเถิกด้านซ้าย การขึ้นทรงนะครับผมลูกค้ามาหนาๆอย่างนี้นะครับเนี่ย ขึ้นทรงตำแหน่งแบบ ขั้นตอนที่1นะครับขึ้นด้านขวาก่อน นะครับ วางปัตเตอร์เลียนขึ้นตรงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับตั้งขึ้นแบบนี้เลยไถตรงๆมุมขวาถึงเกณฑ์บิดมาหาตำแหน่งที่2ครับ1เห็นไหมโอ้ปัตเตอร์เลียนคมดีเนาะ เห็นไหมครับ
พอแล้ว
เห็นไหมครับมันจะไม่ปีนขอบเอียงออก มุมขวาเอียงออกนะครับตำแหน่งที่1นะครับเห็นไหมครับตำแหน่งที่2ทีเนี้ยไล่จากด้านล่างหลังใบหูขึ้นไป เอียงมุมซ้ายออกทีเนี้ยบิดไปหาตำแหน่งที่1เห็นไหมครับมุมซ้ายคือมุมนี้เอียงออก เอาลูกค้าคันเลยครับใจเย็นครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมาเชื่อมกันพอดีเลยแล้วที่เหลือไถออกแบบเนี้ย นั่งตรงลุกนั่งตรงอย่าเอียง
นั่งตรง
จักรจี้เหรอ
น้องหัก น้องชักกระเดียม
จักระเดียมจักระเดียม ระวังหูนะระวังหูขาดนั่งตรง
ๆผมไม่เคยโดนหูโดนแต่คอ
อ๋อ
โดนบ่อยด้วย
นั่นแหละเจอลูกเจอช่างมืออาชีพเป็นไงทีนี้ เห็นไหมครับ1 2แล้วนะ เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่3ด้านหลังไถขึ้นทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนเห็นไหมครับเนี่ยทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียน จากด้านล่างนะครับเนี่ยขึ้นไปตรงเลย ถึงฐานเผยขึ้นตรงๆเลยนะเราอย่าหยุดปัตเตอร์เลียนนะครับเนี่ยเห็นไหม ตั้งขึ้นไปตรง เห็นไหมครับขึ้นไปตรงๆเลยนะครับเราอย่าไถแล้วหยุดถ้าไถหยุดแล้วมันจะเป็นขอบ มันจะเชื่อมกันมาทีละฐาน เห็นไหมครับวางขึ้นไปตรงๆ ครับขึ้นตรงๆเลย นะเห็นไหมครับทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนนะเราจะลงเต็มนะครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนหมายความว่า ตรงที่ผมยังไม่ไถเนี่ยครึ่งหนึ่งถ้าเราลงเต็มหน้าเนี่ยมันจะไถไม่ขาวปัตเตอร์เลียนจะทำงานหนัก นะครับลูกค้าจะเจ็บมันจะดึงผมเห็นไหมครับไถครึ่งครึ่งหนึ่งทีละครึ่งเนี่ย สะบัดขึ้นตรงๆเราอย่าไถแล้วหยุดถ้าไถแล้วหยุดมันจะเป็นขอบเนี่ยถ้าไถแล้วโอ๊ยถึงฐานแล้วโอ๊ยถึงฐานแล้วโอ๊ยถึงฐานแล้วเนี่ยกะลาครอบเห็นไหม แต่ไถให้สุดขึ้นตรงๆเลยนะครับเนี่ยวางขึ้นตรงๆเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยวางขึ้นไปตรงๆ นะมันจะไม่มีขอบเห็นไหมครับผมจะมีลักษณะขาวนวลเลย เห็นไหมครับคือวางหน้าปัตเตอร์เลียนเนี่ยติดอย่างนี้เลย จะยกขึ้นอย่างนี้ยกนี้กินหนังลูกค้า นะครับมุดเป็นโควิดป่ะ
มาเลย
<laughs> นะครับตั้งขึ้นไปตรงๆเลยนะครับเนี่ย มาถึงตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับทีนี้4ใช่ไหม มาถึงตำแหน่งที่4นะครับนั่งตรงนั้นลูก บิดมาหาตำแหน่งที่5ด้านหน้า บิดมาอย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ย พอมาถึง5บิดไปหา4ครับเอียงมุมปัตเตอร์เลียนออกนะครับนั่งตรงๆครับไม่โดนไม่โดน ลูกค้าเคยโดนตัดหูแน่เลย เห็นไหมครับเนี่ย ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ยอมรับเลยเจอผมลักษณะนี้เอาอยู่ ใช้ได้เลยเนี่ย
ไม่รู้
เอาไม่รู้ เห็นไหมครับเอียงไปหาตำแหน่งที่4เนี่ย นะครับเนี่ย ตำแหน่งที่5เอียงมุมล่างซ้ายออกมุมขวาติดที่ศีรษะไถไปหาตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่1มุมซ้ายติดมุมบนขวาเอียงออก นะครับถ้าเราแนบไปหมดเท่ากันเนี่ยมันจะเป็นขีด นึกออกไหมครับเนี่ยนะครับสร้างกรอบทรงให้ได้นะครับเนี่ย อันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าช่างนั้นนะช่างที่ตัดชำนาญแล้วอ่ะเขาจะเก็บข้างบนให้เสร็จก่อนข้างล่างค่อยทีหลัง
ใช่
แต่นี้ช่างใหม่นะครับเราไถให้เกลี้ยงก่อนเพราะป้องกันลูกค้าคันเพราะเวลาไถนานๆปัตเลี่ยนเนี่ยมันจะร้อน มันร้อนเสร็จเด็กใช่ไหมมันจะดิ้นเราไถตรงนี้ให้เกลี้ยงเลยครับ นิ่งๆนะลูก ไม่โดนหูครับผมเพราะว่าร้านนี้ไม่กินหูเด็ก นะครับอยู่ป.ไหนนะตอนเนี้ย
โอ้
มีแฟนยัง
ไม่มีค่ะไม่สน
เหรอ ไม่สนเล่นเกมอย่างเดียวเลยอ่ะก้มลงนิดนึงครับก้มก้มก้มตรงๆฮะ
หาเลย
จะกระเทียม
จักกระเดียมเสียสายจักกระเดียมไถขึ้นไปเลย ดึงหนังให้ตึงนะดึงหนังลูกค้าให้ตึง
เอากลัวว่าเคยโดนคอ
ขึ้น กลัว ไม่เข้าไม่เข้าถ้าเอียงอย่างนี้มันยิ่งอย่าเข้าหูนะเนี่ย
ว่าใจเย็นจุ้ง
อ๋อใจเย็นใจเย็นนะโอเค
ลูกค้าจักกระเดียมนะครับ ช่างต้องชำนาญ นะครับอ่ะตรง
กลัว อืม อืม
หูหายหูหายใจเย็น
อืม
ก้มลงก้มลงก้มลงไม่ใช่เอียงอย่างนี้ โอเคมาเห็นไหม
อืม
ตายแน่ๆงั้น
ตายจากกัน
ก้มลงค่ะก้มลง
ทางนี้ทางนี้ เราจะตัดทรงนักเรียนไว้หางกันนะครับ
เหมือนเมื่อวานเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ทรงอะไร
เมื่อวานพี่จะกระจีจนเยี่ยวลาด
จริงเหรอ ใครอะที่มาตัดร้านนี้เปล่า
ไม่ใช่ครับพี่กำลังจะไปจะกลับมากรุงเทพแล้วพอกลับมาใกล้ถึงบ้านแล้วพี่ก็เล่นจักรจีพอจักรจีไปได้สักพักพี่ก็ไม่หยุดแล้วผมก็ปล่อยฉี่ออกมา
เหรอ
แล้วก็โดนแม่ตีเมื่อวาน
นะครับอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งครับเห็นไหม ไถข้างล่างเกลี้ยงครับเดี๋ยวเรามาเก็บอีกรอบหนึ่ง
เย้
โอเคเยี่ยมแล้วนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สองทีนี้นะครับตัดผมด้านบน แบ่งออกเป็น3ส่วน นะครับผ่าระหว่างครึ่งใบหูเนี่ยบนหูทั้งสองด้านมาด้านนี้ อันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่ง ตรงเนี้ย สองคือมุมซ้ายสามด้านขวา นะครับเดิน ดู การนอนของเส้นผมลูกค้านอนไปข้างหน้าเราตัดหวีย้อนเส้นผมเราจะไปตัดหวีตามเส้นผมไม่งั้นมันจะไม่เข้า นะครับจับปัตเตอร์เลียนแบบที่สองเลยนะแบบนี้นะครับเดี๋ยวสักพักให้ฝึกเนี่ย ตั้งขึ้นไป งัดหวีทีละครึ่งหวีนะครับเราอย่าดันหวีเข้าไปที่สุดเนี่ยถ้าเราดันสุดเนี่ยมันก็จะเป็นร่องร่องร่อง นะครับดูนะเนี่ยถ้าดันไปสุดมันจะเป็นไง เห็นไหม เราทีละครึ่งหวีครับดูนะเนี่ย ปลายหวีชิดโคนหวี ไอ้ปลายหวียกครับเห็นไหมครับเนี่ยปลายหวีคือด้านนี้ค่อยๆเดินปัตเตอร์เลียนไปนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเรามาสรุปกันตรงหัวหุ่นอีกรอบหนึ่งนะเพราะลูกค้าเขาจะคัน นะครับ ทีละครึ่งหน้านะครับยกขึ้นไป เห็นไหม
วันนี้ให้อาหารแมวหรือยัง
อะไรนะครับ
ลืมให้เลย สงสัยนอนเพลินไปนิดเดียว
นะครับ เสร็จแล้วด้านนี้มาดูด้านนี้ทีนี้ เห็นไหมครับเนี่ยเราก็ตัดย้อนไปเชื่อมฝั่งโน้นเห็นไหม สังเกตการวางหวีนะครับ ไล่ไป ให้มีลักษณะมนกลมนะครับอย่าให้มีเหลี่ยมนะทรงนักเรียน นะครับอันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับด้านบน ข้างหน้าไว้ยาวดีไหมเห็นไหม <laughs> นะครับ
ตอนแรกปล่อยยาวแต่แม่
หันหน้ามาทางนี้ครับโอเค
ตัดให้เหมือนแจ็คแฟนฉัน
เห็นไหมข้างหน้านะครับตรงนี้เราวางให้กลมนะครับตรงเนี้ยตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยข้างบนนะเนี่ย หนึ่ง ตำแหน่งที่สองนะครับปลายหวีมาวัดตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งด้านบนนะครับ ตัดผมขึ้นมาเหมือนเดิมครับเห็นไหม มือประคองหน้าผากลูกค้าไว้นะครับเนี่ยค่อยๆเดินทีละครึ่งหน้าด้านหน้ายกด้านหลังแนบนะครับเนี่ย ค่อยๆยกลอยขึ้นไปทีละครึ่งหวีนะครับเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งแล้วหยุดแค่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ว่าเลยต่อไปหรือว่าอย่างนี้ เอ๊ะที่ร้านเขาทำอยู่อาจารย์เอาเขาเก่งแล้วอะ ใช่ไหมเขารู้วิธีการดึงแต่เราใหม่ๆเอาแค่นี้ก่อนอนุบาลเห็นไหมครับแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ย ข้างหน้าถ้าลูกค้าบอกยาว แล้วก็ตัดยกสูง ถ้าปกติแล้วก็วางหวีธรรมชาติเลยเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ไล่ไปธรรมดาเป็นทรงนักเรียนมาตรฐานเลยครับผม เห็นไหม นะ ดูข้างหน้าทีเนี้ย เห็นไหมนะข้างหน้ามันจะไล่มาเลยว่า
โอ้
สวยไหมหรอเอาข้างนี้พอไว้อย่างนี้เนาะ
ก็เหรอ
ทีนี้ ฝั่งขวาตำแหน่งที่3ครับตำแหน่งที่3เงยหน้าลูก เราก็มายืนด้านซ้ายตัดซ้ายยืนซ้ายตัดขวายืน
ขวา
ขวาห้าม ห้าม อันนี้ข้อห้ามนะ ห้าม อย่าให้เห็นนะ นะครับอ่ะ ด้านซ้ายใช่ไหมเราปลายหวีวัดฐานใช่ไหมครับด้านขวาปลายหวีด้านหน้ายกแล้วโคนหวีวัดฐาน นะครับนี่คือโคนหวีตรงนี้อยู่ที่มือเรานะครับตัดยกขึ้นดูนะครับ ปลายหวียกนะครับ เห็นไหมลอยขึ้นไป เห็นไหมนะครับค่อยๆไล่ไป เราอย่าให้ปลายหวีไล่อย่างนี้นะ ลูกค้าบอกไว้หน้ายาวฉันก็จะตัดแค่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโก๊ะเลย ตัดยกขึ้นไปครับให้ผมไล่ระดับเห็นไหมเอ่ยเนี่ยอย่างนี้เลยครับ ไล่ไปเหมือนหลักการซอยเด้เลยนะ เห็นไหมครับ ยกไป นะ ตักแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นนะครับ ให้มีลักษณะมนกลมเลยนะครับทรงนี้นะทรงนักเรียน แต่จะสั้นสุดด้านข้าง หลังแล้วยาวไปข้างหน้า นึกออกนะ ตรงนี้ดูเหมือนง่ายนะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็ง่าย เข้าใจคำว่าง่ายอยู่เนาะ มันจะง่ายๆยากๆนะครับ ลูกค้ารู้สึกจะง่วงนอนใช่ไหม หน้ายก ง่วงไหมครับ
ง่วงคัน
คันนั่งนิ่งๆจะได้ไม่คันหันหน้ามาดูสิทีนี้ เราก็ยืนเช็คผมข้างหน้าไปข้างหลังทีนี้ ดูไหมถ้าลูกค้าผมยาวข้างหน้าตรงนี้ยาวใช่ไหมเราก็ตัดนี่ยกขึ้นไปเลย นะครับไม่ใช่ว่ายาวใช่ไหม <laughs> เป็นทรงทหารเลย นะครับดูนะ ยาวก็ตัดย้อนยกขึ้นเงี้ย เห็นไหมครับช้าๆดูด้านหลังกลับไปยังไม่กลมใช่ไหมเราตัดย้อนอย่างนี้ได้ครับวางให้กลมเลย นะครับเห็นไหม แต่จริงก็อยากจะตัดนานๆลูกค้าจะรีบไปอาบน้ำเตะบอลเขาบอก
ผมไม่เตะบอลกับแม่
เหรอเตะได้แล้วเหรอ
ผมเตะไม่เป็น
ผมเล่นเกมอยู่
เล่นเกมไงเตะบอลมือบวมเลยเคยเดินไหม เตะบอลจนมือบวมอ่ะ
เพราะ เล่นเกมบอลเหรอผมเล่นกับพ่อผับจีอ่ะ
เสร็จแล้วนะครับทีนี้เรามาเช็คตำแหน่งขั้นตอนที่3ทีนี้ขอบเห็นไหมครับ ขอบ นะครับ เราเริ่มจาก ด้านซ้ายก่อนเห็นไหมสองข้างเห็นไหมครับในมุมสองข้าง เห็นไหมครับมันจะยังไม่เสมอ เห็นนะเราใช้หวีใหญ่ด้านถี่ตั้ง45องศาเก็บย้อนไปหมดเลย ดูนะจับปัตเตอร์เลียนเหมือนเดิมนะครับไล่ขึ้นไป เห็นไหมครับเราอย่าให้ปลายหวียกนะครับ อย่าไปแอนหวีลง วางให้เป็นธรรมชาติตักผมให้ติดแล้วเดินปัตเตอร์เลียนตามหวีครับ
อยู่อยู่
ไม่โดน
จักรจี
เอาจริงเหรอ อย่าไปแบงค์บ่อยนะตำรวจจับนะ หรือว่า ไปบ้าจี้แบงค์
อะไร อะไรเรา
<laughs> มาถึงฝั่งนี้เสร็จปุ๊บด้านนี้ครับผม มุมนี้เห็นไหมดำๆอยู่เนาะ
หมุนซ้ายไปขวา
ตัดเข้าไป งัดขึ้นเห็นไหม เอียงออก
คุณครูใหญ่
เห็นไหมครับ
อืม
เลี่ยนร้อนแล้ว ทำไมมันร้อนเร็วปุ้ย
ครับ
หรือว่าเราตัดนาน
มันโดนไอ้นี่มากอาจารย์ ไอ้ ไหมอะ
อ๋อเส้นไหมอยู่ข้างใน ขออีกตัวนึงนะ กล่องใครที่ยังไม่ได้ตัด โดนผิวเด็กเดียวเด็กร้อน สีเงินเนาะเปลี่ยนสีบ้างแต่กี้ทองแดงเงินครบเซ็ตโอ้เย็นเจี๊ยบเลยนี่ไม่คันครับผม เสร็จแล้วนะครับในมุมด้านข้างนะครับปรับเบอร์ 0.5 มานะครับสะบัดขึ้นทีนี้
อ้าวเย็น
เห็นไหม 0.5 นะครับ
ตู้
เย็นไหมครับ
เย็น
บิดมาข้างหลังนะช้าๆนะครับ
นะครับ
ขยี้ขึ้นตรงๆลูกค้าเริ่มเอียงช่วยแล้ว นะครับตรงๆเลยนะ
สงสัยจะลำบากหมุนไปหมุนมา
เห็นไหม นะครับขึ้นตรงๆอย่างนี้เลยนะ ได้ยินเสียงไหมคมกิ๊บไปนะกิ๊บกิ๊บ เห็นไหม จะมีลักษณะนวลกลืนใช่ไหมครับจะไม่เป็นขอบแล้ว เก็บขอบผมขยี้กัน ดูแล้วยากหรือง่าย เห็นไหมครับดำ ตรงๆลูกพี่ ตรงนี้ต่อดำๆขึ้นไปเลย
โอ้
ผมเบี้ยวตามลูกค้าเอียงแล้ว
ลูกค้าเคยคอเคล็ดมาก่อน
ก็ไปตัดผมใช่ไหมมันเอียงมากไปใช่ไหมเลยคอเคล็ด
ถ้าผมนอนที่ร้านตัดผมไม่งั้นช่างตัดผมจะบอกว่าไม่ตัดแล้ว
ทำไมอ่ะเอียงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ทำไมต้องเอียงอ่ะ
ช่างบอกผมให้ตรงๆใช่ไหมแล้วผมก็เอียงไปเอียงมา
แล้วทำไมต้องเอียง
มันหลับ
เอา
อาจจะต้องต่อใหม่อาจารย์
ต่อได้ไหม
ต้องลงเป็นสองคลิปอะครับ
เดี๋ยว ครับ ไล่ขึ้นมาเหมือนเดิม ขยี้ต่อไปให้ขาว อันนี้ดูแคนเซิลก่อนดูตัวอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวหัวพี่ โจค่อยรายละเอียดกว่านี้เนาะเพราะเด็กเด็กเขาจะไอ้นี่ นะครับ มองหน้าหน่อยครับมองกระจกสิรออยู่ เสร็จแล้วแปรง ครับผม จะได้ไม่คัน ผมยาวเกิน
เฮ้ย
ลองจากเลยงานนี้ อยู่ปอไหนนะ
ป.6
ป.6
/1
โรงเรียนอะไร
สลุม
ฮะ
สลุม
อ้าวทำไมไม่ตัดที่สวนลุมพินี
สมัยก่อนเคยอยู่ใกล้ๆที่นั่น
ก็
โอ้ my god
ลูกค้าจะได้ตื่น ขอกันใกล้หน่อย มันยังตัดได้ไหมเนี่ยพี่เลย
ไม่
อยู่ทำไมครับคุณไม่กินครับ
นะ
เดี๋ยวตรงกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวกิน
ลูกค้ามาพอดีเลยพี่ใหม่
ฮะ
ลูกค้ามาพอดี ตัดลายผมนะครับ สอยไล่ข้างหน้า
จะได้กลับไปดูซีรีส์สักที
นิดเดียว
อ๋ออย่างนี้ตัดตรงได้เลย
ตัดตรงได้เลย หล่อยังเนี่ย
อ๋อเด็กเนี่ย
<laughs>
นักเรียนพอดีโอ้ยโชคดีมากเลย ไม่รู้จะส่งอะไร นักเรียนแล้วกัน
เสร็จแล้ว
เป็นนักเรียน
ไล่ขอบให้หน่อยนิดนึงเนาะดีไหม แต่งไล่ผมหน่อยจะได้หล่อๆไล่ขนอ่อนนะอย่าพันเป็นบล็อก
อ่อน คนอุย
ตัวนี้อย่าเอามาไถไอ้อะไรนะ อย่าเอามาไถตีนผมแถวนี้นะครับไถแถวเนี้ย ถ้าไถมันจะเกลี้ยงเหมือนมิดโกเลยถ้าไถมันจะต้องไถหมดเลยงานหยาบเลยนะ
มันจะดูเป็นสองชั้น
ใช่ครับมันจะเป็นสองชั้น
ขาวแล้วก็ไปดำ
ถูกต้อง
เหมือนมวยปูน
ไม่เป็นแค่สองชั้นเป็นสามชั้นจากคอ
ตรงๆครับลูกพี่ ไม่เคยตัดไหมคนเนี้ย
ไม่เคยครับน้องอันนี้
ออกมาจากโรงเรียนสวนลุมนะเนี่ย
มาใหม่มาใหม่ สวนลุมเหรอครับ
ใช่บ้านอยู่โคราช
มุกเห็นพี่ใหม่ในคลิปก็เลยตามมา
อ๋อเหรอขอบคุณมากลูก
ตามมาจาก YouTube เลยนะเนี่ยมาจากโคราช ไหว
แล้วเรียกเข้ามาแล้วเขาเข้ามาเองแล้วนะ
เข้ามาเอง
อ๋อเหรอ
ถือเงินมาด้วย
โอ้โห
ถ้าไม่ตัดวันนี้โดนแม่ตี
อืม
ตัดโดนแม่ตีตายเลยมัน โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่เนี่ย
1 กรกฎาคม
1 กรกฎาคม
ผมอยากไปเร็วๆ
ผมอยากไปเร็ว
โอ้อยากไปเลย
ไปเลย
เบื่อบ้านแล้วเหรอ
ๆคิดถึงเพื่อนเหรอ
เบื่อบ้านแล้ว
เบื่อบ้านแล้ว
ดูจนจำได้แล้วว่าที่ไหนที่ไหน
แป้งแข็งอยู่ไหนไหม
แป้งแข็งครับแป้งแข็ง
แป้งขูด
นี่ก็ได้ครับอันนี้
โอเคได้ เดี๋ยวขูดผมก่อนนะครับเนี่ย
นี่ก็ได้ครับ
อันนี้ก็ได้ ดูดีหน่อย ครับขูดออกดูนะครับ
ที่ตอนเช้า
ตรงไหนที่มันเป็นต่อเราจะเห็นชัด ที่ยังไม่เกลี้ยงนะครับ หูเอาไว้ไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ ล้อเล่นหรือล้อจริงเอาช่างแต่ผมทำจริงนะเนี่ย ไม่หลายๆนะ ใส่ขึ้นไปเลย ยี่ตรงตรงตรงๆนะเนี่ยนะครับประมาณเนี้ย แต่อย่ายกหางปัตเตอร์เลียนขึ้นนี้นะปืดไปนู่นเลยนะ ไถขึ้นตรงๆตามรูปศีรษะลูกค้าเนี่ยนะครับเห็นไหมขึ้นไปเลย เนี่ย
ลบเหลี่ยมใช่ไหมครับอาจารย์
ลบขอบลบมุมที่มันดำๆครับ
พวกเหลี่ยมก็ต้องระวัง่
ใช
เห็นไหม สะดุ้งทำไม ดู
ลบเหลี่ยม
มีเหลี่ยมเยอะใช่ไหม
เบื่อยัง จะกลับบ้านแล้วนะ กลับยัง คิดว่ากลับบ้านโดนแม่ตีไหมทีเนี้ย
ไม่
ไม่โดนแล้วมั้ง
เออเออ
โอ้แค่มือจับยังสะดุ้งเลยโอ้
จะไม่หัวเราะจนกว่าจะจี้ไปนาน
เดี๋ยวเยี่ยวแตกเลยนะไปจี้เขา อันนี้ตัดให้ลูกค้านะรายละเอียดเราค่อยคุยกันนะครับเห็นไหมโดนนิดเดียวได้นะ งอละ
ๆโอ้
โอเค รอละ หมัดคิ้วได้ไหมครับ คิ้วเอาออกได้ไหม
อ่า
ไม่เอาเหรอ เอาออกหรือไม่เอาออกไม่เอาออกหรือไม่เอาไว้
ฮะไม่เอาออกหรือไม่เอาไว้
เหรอ เอาแบบไหนดี
ไม่เอาออก
เออฉลาด รู้จักคิดรู้จัก
บ้าน
ถ้าบอกไม่เอาไว้จะเจ็บเลยนะ
ตอนนี้พักอยู่ที่ไหนเนี่ย ฮะ
บ้านละ
เนี่ยอยู่ตอนนี้อยู่ซอยไหน
มีสองบ้าน ซอย จะตอบยังไงดี
นี่ตรงนี้ใช่ไหม
นันนี้บ้านยายส่วนอันนั้นบ้านแม่
ไม่ใช่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะกรุงเทพใช่ป่ะ
ใช่
กรุงเทพจังหวัดอะไร
กรุงเทพจังหวัดอะไรงง
ไม่รู้ครับ
โอเค คลิปนี้นะครับพอก่อนนะครับเดี๋ยวจะสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือทรงนักเรียนนะครับมาตรฐาน3ขั้นตอนนะครับไถขาวเก็บด้านบนแล้วก็เก็บขอบ ประมาณนี้ครับผมครับ
โอเคครับ